สวัสดีค่ะ สวัสดีย่ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ
แซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ เค็มนิดๆเมนูตามใจฉันค่ะ
เค็มนิดๆ พอดีนัวๆนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาแวะมาบ้านย่าพี่มานะคะ มากินข้าวแลงนะคะ ย่าพี่มาไม่ได้เชิญค่ะ วันนี้ย่าพี่มาบอกว่า วันนี้ไม่รับแขกนะคะ แต่เราไม่ใช่แขกค่ะ
เราเป็นคนไทยบ่
ใช่ค่ะ
อันนี้ผัดรวมมิตรเนาะ
ผัดวุ้นเส้นนะคะ
พอดีมีถั่วงอกอยู่ในตู้เย็น มีไข่อยู่ในตู้เย็น
ค่ะ
วุ้นเส้นแช่ไว้เมื่อเช้า แกงไก่ใส่วุ้นเส้น
เมนูค้นตู้เย็นนะคะวันนี้
มี โอ้ แต่ก็น่าทานนะ
ค่ะ น่าทาน น่าแซ่บมากเลยค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน ความนัวนี่ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดบ่อเกลือนะคะ อยู่ใกล้บ่อเกลือค่ะ
แซ่บ
ฝีมือเชฟ เชฟกระทะหลุ
เชฟกระทะทองแดง
<laughs> เชฟกระทะหลุค่ะ เชฟกระทะเหล็ก
โอ้ น่ากินจังเลย
ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วงอกด้วย
สวยงามค่ะ โอ้โห สีสันน่าทานมากค่ะ
สีสันน่ารับประทาน
วันนี้ไม่ได้มาซ้อมรำที่บ้านย่าพี่มานะคะ
เฉยๆ
ใช่ค่ะ แวะมาฝากท้องนะคะ
แซ่บ น่าจะสุก
อืม
แซ่บ
นัวค่ะ นัว
นัวหน่อยๆ เติมน้ำตาลอีกนิดนึง เพราะว่ามัน
แม่ดีดี้ไม่มาตำมะหุงนะ
เอ๊ะ
ถ้ามีตำมะหุงกินด้วยแซ่บเลยค่ะ วันนี้เราแพ็กทีมด้วยหมีพูห์สีฟ้านะคะ สวยงามค่ะ สวยมากเลยค่ะ หมีพูห์น่ารักน่ารักนะคะ
คนใส่ก็น่ารักค่ะ
น่ารักเหมือนคนใส่เหมือนคนให้เลยเนาะ
ใช่ คนใส่น่ารัก
คนใส่ก็น่ารัก คนให้ก็น่ารักนะคะ
โอ้แซ่บ
ว้าวโอ้โห นี
ต้องมีอย่างนี้ด้วย
่ สูตรนี้ต้องมีเคาะกระทะนะคะ
ใช่ค่ะ นี
นี่
่
แซ่บมากค่ะ
ตั้งกล้อง
น่าทานค่ะ
มาด้วยค่ะทานด้วยกันค่ะ
เชิญค่ะ เชิญที่โต๊ะเลยค่ะ อยู่นะคะ
หิวแล้วได้กิน
หิวไหมคะ
หิวแล้วได้กิน
หอมไหมคะ
หอมค่ะหอม หอมมากเลย
เสื้อสวยนะคะ
สวยค่ะจากลูกสาวคนสวยด้วยค่ะจากลูกสาวคนสวยที่ชลบุรีค่ะ
เสื้อมาจากไหนคะ เหรอคะ
สวยค่ะสวยมากเลย
น่ารักเนาะ
น่ารักค่ะ คนส่งมาให้ก็น่ารักค่ะคนใส่ก็น่ารัก
สวยๆค่ะ
รักนะคะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ วันไหนเนาะจะกลับมาเที่ยวจำปาดงอีกครั้งเนาะ
แม่นแล้วค่ะ
แม่แม่นางรำคิดถึงอยู่นะคะ
เมื่อไหร่จะมาอีกเนาะ เอาไว้เลี้ยง
แม่แม่นางรำเตรียมสีข้าวไว้รอแล้วนะคะ กับข้าววันนี้นะคะ อันนี้ซุปมะเขือนะคะ ซุปเห็ดเหรอคะ
อาหารอีสานค่ะซุปเห็ด
ซุปเห็ด
อันนี้ขิง
ซุปเห็ดกระแด้งเหรอคะ
ซุปเห็ดอันนี้ขิงดองทำเอง
นะคะ อ๋อ ขิงดองฝีมือย่าพี่มานะคะ
ค่ะทำเอง
มาทำไม
ฝีมือพี่มานะคะ
ทำเองไว้สอง
แซ่บ
กระปุก
มีแตงกวา มีไข่ต้ม เอ้ย ไข่เค็ม ไข่เค็มหรือไข่ต้มเนี่ย ไข่ต้ม
นอนท่าอยู่นั่นแหละ
แล้วก็ผัดวุ้นเส้น ลวกผัก อันนี้คือซุปอะไรคะ ซุปเห็ด กับข้าว อาหารอีสานบ้านๆเฮานะคะ
โอ้ยมานี่ก็นอนเอเลย
โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวน้ำเดียวเด้อค่ะ
ไปตั้งแต่เช้า ตอนนี้ยังไม่แยกจากกันค่ะ
<laughs> ไม่ วันนี้หนูเพิ่งมาค่ะ หนูก็เลยไม่อยากเมือ เพิ่งได้ออกบ้านค่ะ
หนูก็มาสร้างน้ำหนักก่อน
หนูช่างแล้วค่ะ มาเอาตากล้อง มาเอาขากล้องแล้วหนูก็ช่างแล้วค่ะ เมนูน่าทานมากค่ะวันนี้ เป็นตาแซ่บ
น้ำหนักหรือเปล่า
แซ่บที่สุด
เป็นตาแซ่บละเบ้อ
อาบน้ำได้บ่
มาเด้อค่ะ มากินข้าวน้ำเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน
กินข้าวแรงค่ะ
มากินข้าวแลงน้ำเดี่ยวค่ะ
เอาออก
<laughs> อันนี้ไข่ต้มหรือไข่เค็มคะ
รู้สึกมัน ไข่ต้มค่ะ
อ๋อ
มันอุยุอายะ เอาออก
เอาออกเลยค่ะ วันนี้ก็มาฝากท้องที่บ้านย่ามานะคะ ย่าพี่มานะคะ เมนูอีสานบ้านเฮาเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อค่ะ มากินข้าวน้ำเดี่ยวเด้อค่ะ กล่องข้าวกระติบข้าวเหนียว โอ้โห ข้าวสวยมากเลยค่ะ
วันนี้ไม่มีข้าวแรก
ไม่ใช่ข้าวสวยนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ แต่ข้าวเหนียวแบบสวย
ข้าวแรกไหมวันนี้
นึ่งสุกใหม่ๆนะคะ ข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆนะคะ มากินกับซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ดกระแดงนะคะ <laughs> ย่าอันเพื่อนฮ้องเห็ดเผอ
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง เอามีแม่นเห็ดกระด้างกับกระแดงมากับภาษาในบ้านเฮามีแม่นปะ
เห็ด
เห็ดบดใช่ไหมคะ ซุปเห็ดบดเห็ดขอน ซุปเห็ดขอนแม่นปะ ใช่ไหมคุณครูสุใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพิ่นจะว่าแม่นพี่เหลือเห็ดกระแดงเห็ดกระด้าง <laughs> เป็นภาษาไทยบ้านนะคะเห็ดกระแดงเห็ดกระด้าง ภาษาผู้ไทยละเบอ แซ่บไหมคะครูสุ เอา
ค่ะ ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
แซ่บนะคะ
แซ่บนะคะ ยังไม่ได้ชิมเลย
เอิ้นพี่น้องกินน้ำแน่จ้ะ
มาด้วยค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ ผัดเส้นที่มาค่ะ หอมเลย หอมหอม มาค่ะ มาค่ะ
อ้ามแซ่บๆค่ะ มากินข้าวน้ำเดียวนะคะ
แซ่บค่ะ
ห้องแล้วห้องอีเพิ่นสิว่าเนาะ
ซื้อเลย ซุปกับอันนี้เห็ดอันนี้
โอ้โห มีอบหนูด้วยนะคะ แถมท้ายด้วยอบหนูค่ะ อบหนูกับไส้กรอกนะคะ